สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ วันนี้เรามาต่อกันนะ อี พี สองนะครับ บ้านก็เสร็จแล้ว ไม่รู้สร้างมาเพื่ออะไรนะฮะ เราจะออกเดินทางกันนะฮะ ก็เอาของออกให้หมดเลยนะฮะ ผมได้แคมป์ อยู่ที่นี่มานานแล้วนะฮะ กับเสียงอันน่า กับเสียงนะฮะ ที่น่าเบื่อ ผมแคมป์จนมืดนะฮะ คลิปนั้นได้ออกไปแล้วนะฮะ อย่าไปลืมไปดู อี พี หนึ่งกันด้วย อี พี หนึ่งเนี่ย อืมยำยำยำเราไม่เจอตัวบอสเลยนะอุ้ย บ้าน เราเจอหมู่บ้าน รอดแล้ว รอดแล้ว รอดแล้วเว้ย ว่ามันมีลูกด้วย มันคือตัวอะไรทำไมมันมีลูกด้วยอ่ะ เก็บเหล็ก เอาเหล็ก ได้มา เฮ้ยจะมืด จะมืด ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ฟาร์มอย่างเดียว อืมอืมอืมมานี่ เฮ้ยจะถึงหมู่บ้าน อ้อหมู่บ้านร้างเหรอ นั่นตัวอะไร ซอมบี้ damage หก damage หก damage สอง รีบนอนก่อน ไม่ได้นะฮะ กลางคืนซอมบี้เยอะ เอาเตียงไปด้วย กล่อง เอ็มมาเล่า ซอมบี้โดนแดดไม่เป็นไร อุ้ย ซอมบี้แขนขาด อุ้ย ซอมบี้ ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวมากแล้ว ซอมบี้เปลี่ยนแปลง ดูดูฮะ ดูฮะ ฟันแขน อู้แขนแขนหลุด ฟันหลุด ฟันหลุด ซอมบี้พัฒนาฮะ บ้านร้างเราจะทำอะไรได้บ้าง แทนที่จะมี เอ็น พี ซี แต่กลับไม่มีเพราะพวกซอมบี้ ซอมบี้อ่ะนี่ซอมบี้อีกแล้ว หก เออ เออสวย อันนี้มี เอ็ม บี ซี ไหม ไม่มีเลย เอ็ม บี ซี หมดเกลี้ยงหมู่บ้านนี้ เอาหมูมาหมูมากินยำยำเจ็ด damage เจ็ด damage สอง damage สามใครมันเอาบ้านไปสร้างข้างล่างของจะเต็มแล้วฮะ โอ้ my god มันตามหลอกหลอนกูเหรอเนี่ย มันตามหลอกหลอนกูอีก มันไม่จบกับกูนะฮะ เข้าบ้านก็ไม่ได้ บ้านโอ้โหเข้าไม่ได้ ผมอยากจะลองฆ่ามันจริงๆเลยฮะ อันนี้ขออนุญาตจริงๆนะฮะ อันนี้ขออนุญาตจริงๆฮะ ผมหมดความอดทนแล้วฮะ ผมเจอมันตลอดเลยฮะ สามรอบแล้วฮะ อันนี้ผมไม่ไหวแล้วฮะ ผมจะเสกธนูมา ยิงมันนะ แล้วก็เอาธนูทิ้งไม่โกง ไม่โกงนะ แล้วผมจะเสกธนูมาแล้วก็เอาธนูทิ้ง ผมอยากจะฆ่ามัน เออ อืมทิ้ง ไม่โกง น่ารำคาญที่สุด และอีกอย่างนะฮะ ไอเสียงพวกผีเนี่ยมันน่ารำคาญนะ ผู้ชมอาจจะได้ยินตั้งแต่ต้นคลิปแล้วฮะ ตั้งแต่ อี พี แรกแล้วฮะ เพราะว่ามันน่ารำคาญสุดๆ ผมว่ามันน่ารำคาญนะครับเสียงซอมบี้นะฮะ ใครที่ว่ามันน่ารำคาญก็ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะ มันนี้ก็ไม่ค่อยจะน่าเล่นเท่าไหร่ เพราะมันน่ารำคาญนะฮะ ผมมาเจอหมู่บ้านร้างมันก็คุ้มค่าดิ คุ้มค่าแค่ไหนแล้วฮะ หนึ่งหก เข้าหก เข้าหก เข้าสอง damage ไม่ได้แรงเลยอ่ะ ติดยาอีกกู ผมต้องทิ้งของนะฮะ เพราะของมันเต็ม ทิ้งไปตามน้ำนี่แล้วกัน แล้วเสียงนะฮะ มันน่ารำคาญมากฮะ ไม่รู้เสียงมันน่ารำคาญอะไรขนาดนี้ แต่มันไม่เหมือนกันนะฮะ รู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนกัน โอเค แต่ไอตัวนั้นนะฮะ ผมว่าตัวที่มันมาน่าจะเป็นในตัวนั้นน่ะ เนี่ยไอตัวนี้แน่เลยมันตีเราปะเนี่ย อ๋อไม่ตี โอ้ creeper ยังไม่หมดฮะ แกะ ผมว่ามันอยู่ในบ้านนั่นแหละ มันอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้สุดท้ายแล้วนะฮะ เสียงอันบันเทิงนะฮะ ที่เราบันเทิงกับเสียง อันไม่ไพเราะอย่างมาก ผมไปแล้วฮะ ผมได้ยินเสียงไว้ทุกที่เลยนะฮะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลย ตัวนี้ตัวนี้ไม่ดรอปอะไรเลย สึกมันจะสุ่มดิสุ่มดอกของ ทำไมเสียงมันเหมือนตามมา เสียงมันเหมือนตามมานะฮะ เจอเทนซี โอ้แลกเหล็กอีกแล้วไม่เอาไม่อยากแลกเหล็ก โอ้โหผมอยากได้มันเอาไปแลกเพชรอันนั้นน่ะ ว่ามันน่าจะคราฟดาบได้นะฮะ แม่น้ำแปลกๆนะฮะ ก็ ผมรู้อยู่แล้วนะฮะ มันคือสถานที่สู้บอส ไม่ฮะไม่ฮะ ไม่ไม่ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะฮะ มันคือสถานที่สู้บอสแต่เราต้องมี อันเนี้ยอาวุธอันหนึ่งมันถึงจะ ออกมานะฮะ และซึ่งมันไม่ได้ตายง่ายนะฮะ นี่เป็นโลกธรรมดานะฮะใน Nether ไม่จะมีอีกตัว และใน Ender Dragon ก็จะมีอีกตัว มันไม่จบแค่นี้หรอกครับ นะ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเรานะฮะจะ เออเดี๋ยวเราจะเสกอาวุธนั้นมาให้ดูนะฮะมันคืออาวุธอะไรมันถึงจะ สามารถ เรียกเจ้าตัวนั้นออกมาได้เจ้าบอสตัวที่หนึ่งตรงแม่น้ำนะฮะ ตรงโอเคนะฮะได้เสกอาวุธมาแล้วมันคืออาวุธอันนี้นะฮะ ก็มันอาจจะใหญ่นิดนึง เดี๋ยวผมจะให้มูดูมุมมองหน้านะคะว่ามันเป็นอาวุธอันนี้นะคะที่เราจะเสกอัญเชิญมันออกมาได้นะฮะ หน้าตาเป็น creeper นะ ก็ปาได้นะ อาวุธนี้นะคะเราต้องเอาไว้สู้กับบอสนะฮะ ซึ่ง ทั้งบอสทั้งสามตัวเลยนะฮะ อันนี้เป็นอาวุธอัญเชิญนะฮะ อ่า นะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดี ก็เลยนะเสกอาวุธนี้มาจำลองให้ดูนะฮะ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็มีมันจะสามารถอัญเชิญมันออกมาได้ ผมไม่อัญเชิญนะ อัญเชิญผมก็ตายนะฮะ เชื่อดิ ไม่ขอไม่ขอนะ ผมไม่ยอมตายง่ายๆหรอก ผมไม่ยอมตายง่ายๆหรอกครับ ผมจะเดินทางไปเรื่อยๆ น่าจะหลาย อี พี อยู่นะฮะ อืมแต่เป็นเยอะเออ อืม จะว่าไปให้ดูหน้าตาบอสหน่อยก็ดีนะ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวขอเอาอาวุธมาหลายๆคนนะ อาจจะสงสัยว่า พี่ฮะพี่ฮะ ขี้แตกพุ่งกระจาย เมื่อกี้ผมเอาไข่ monster มาเล่นๆเฉยๆนะ นี่คือ mod นะฮะ มัน ไม่สามารถทำอะไรได้ ผมจะไม่เสกนะฮะ เพราะว่า มัน อัญเชิญยังไงวะ <coughs> อัญเชิญยังไงวะ จำไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ย ไปตรงแม่น้ำก่อน เดี๋ยวขอไปดูวิธีอัญเชิญก่อน นี่นะฮะ เกิดเรื่องชิบหายนะ ผมอัญเชิญมันออกมาแล้วนะฮะ นี่ฮะ อุ้ย ลอยไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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 มานี่ก่อน ให้ดูหน้าตานะ มันเป็นปลาหมึกนะฮะ ซึ่งมันมีหลอดเลือดจริงๆนะฮะ ว่ามันเป็นบอสนะฮะ บอกเลย นี่คือวิธีอัญเชิญไม่ง่ายนะ ก็ถือว่าง่ายนะ มันจะเดินวนไปวนมานะฮะ จนกว่าจะมีคนมาฆ่ามัน คือเราต้องตีลูกตามันหรือเปล่าวะ ต้องตีตรงไหนของมันเนี่ย ตีมันไม่ได้นะ รู้สึกว่าน่าจะตีไม่ได้ อ๋อ ต้องตีบนหัว ตีหัวนะฮะ โอ้นะ โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย นี่มาเอาชีวิตรอด ไม่ใช่มาเล่นเกมโหมดหนึ่ง ต้องฆ่าทิ้งก่อน พอมันตายมันก็จะ drop ของทั่วไปนะฮะ ตามปกติของธรรมชาติ ตายใช่ไหม ไม่ตาย นะมันก็จะ drop อันนี้มานะ กล่องเหล็กนะฮะ กล่องเพชรนี่หว่า ที่มันว่าเป็นเรื่องได้นะ เราจะทำการโกงนะฮะ โดยการ เฮ้ย ผมลืมเอาอาวุธทิ้งมันมาทิ้ง ยึดแม่งเลย ผมจะลองเอาไปแลกมันแลกอะไรได้ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวลองแลกให้ดูนะฮะ โอเคครับเราจะทำการแลก เราจะทำการหา เอ็น บี ซี เมื่อกี้ สงสัยมันน่าจะอยู่ในนี้แหละ เจ้าอยู่ที่ใดเจ้า เอ็น บี ซี เอ็น บี ซี อยู่ที่ใด ผมว่ามันอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ หายไปแล้วฮะ ไม่รู้หายไปไหนนะฮะแต่ผมเก็บไว้ดีกว่านะฮะ เพื่อเป็นการ ดีนะฮะไม่รู้ผมจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวค่อยตามหา เอ็น บี ซี ทีหลังนะฮะ อันนี้เป็นรางวัลแล้วกัน รางวัลที่ผมเล่นมาได้ครึ่งเกม โอเคนะฮะ เราจะตามหาอะไรเฮ้ยถ่าน โอ้โหหาตั้งนาน หาตั้งแต่เริ่มเกมไม่เจอถ่านเลยฮะ เริ่มเกมมาผู้ชมอาจจะเห็นนะว่ามันไม่มีถ่านเลย อืมเป็นรู้สึกข้าก็จะถ่านของข้า ไม่ใช่เหรอโอ้ถ่านน้อย ตอน อี พี หนึ่งนะผู้ชมอาจจะจำได้นะว่ามันมีหนอนอะไรก็ไม่รู้ กับปีศาจอะไร น่ารำคาญเนี่ย โอ้โหสองตัว เฮ้ยมันดรอปกล่องด้วยเหรอ เจ็บ เรียบร้อยฮะ ไม่หลงกลนะแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตคราฟอะไรมาก่อนทอช แล้วก็ทิ้งของที่ไม่จำเป็นไป ตอนนี้ผมกำลังนึกอยู่นะคะว่า ไอ้เศษคริสตัลที่ครับ ชั่วโมงสิบห้า ตอนนี้ก็สิบโมงสิบมา ผมก็อัดมานานแล้ว แต่ยังไม่จบนะฮะ ก็จะไปต่ออีกเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอ ตัวใหม่ นั่นเอง เราก็เจอแล้วนะฮะ นี่ก็คือฟลามิงโก้นะเอ้ยไม่ใช่โดโด้นะฮะโดโด้ ไม่ใช่ฟลามิงโก้นี่มันโดโด้นะฮะ โดโด้นะฮะมัน drop เนื้อไก่นะคะไม่รู้มันทำไมมันถึง drop เนื้อไก่ เนี่ย เอ่ออร่อย ไอตัวนี้มีทุกที่นะฮะ เจอกล่องนี้อีกแล้วไอโดโด้ตาย โดโด้ตายตรงนี้ เดี๋ยวทิ้งไปนี่อะไรกล่อง เก็บมาเยอะแยะเต็มตัวของเต็มตัวแล้ว ก็ไม่มาจะโหดขนาดนี้ในบ้านก็ไม่ได้สร้าง ไม่ได้ทำหากินเลยฮะบ้านไม่มี โอ้สุดยอดนะฮะ ของก็ดู อืม ตอนนี้เขาไปในเธอแล้วเดี๋ยวไปนี่ไงเจอเอ็น พี ซีนะฮะ ปกติมันไม่น่าจะเดินไปไหนเนี่ยเนี่ย มันล่อพิษได้ เลยยันเค ยันเค ยันเค ยันเคยันเคยันเค แจ้งให้เลย เยี่ยมมากจริงๆยอดแม่ ทำไมไอ้นี่ขึ้นอ่ะ สงสารครับจับเพชรแล้วนะครับท่านพี่น้อง คือการที่เราจะสู้บอมไม่ค่อยง่ายนะฮะการที่เราจะสู้บอมมันก็จะยาก พอสมควร ดิ้ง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  เหลือเพชรสองไม่รู้ไปทำอะไรเอามาใส่เกาะกันก่อนนะฮะ จากที่ไม่มีเกาะใส่ประมาณห้าล้านครั้งเนี่ยห้าล้านกว่า ได้ของอุปกรณ์เพชรมาหมดแล้ว ของกากากเราก็ทิ้งไป อันนี้มันเป็นไหนนี่ฮะอะไรอะไรนะที่มันอยู่ใต้น้ำอะไม่รู้จำไม่ได้ เราก็เสร็จแล้วนะคะภารกิจของเราได้เพชรมาแล้ว จบ นะฮะ เราได้เพชรมาแล้วอะไรอะไรมันก็ง่ายนะฮะแต่เราต้องเก็บไม้เพื่อสร้างบ้าน เดี๋ยวเราขอเก็บไม้ก่อนนะฮะก่อนนะฮะก่อนจะจบคลิป เก็บไม้เยอะๆ เอาสักยี่สิบล้านเลย โอเคนะฮะ น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว อ่ะเดี๋ยวหาวิวดีๆเพื่อจบคลิปกันนะฮะ อ่ะวิวดีๆนะ วิวดีนะเออวิวดี มาทำไมเนี่ยโอเค นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับ อี พี สองไม่น่าจะมีอะไร หาที่แคมป์แป๊บ อ้าว เช็ด มันยังไม่ตามหยุดเหรอ ไม่เลิกนะไม่เลิกนะตัวนี้ไม่เลิกผมต้องยอมทีเลย มันน่าเบื่อแล้วนะฮะผมไม่อยาก สู้ หมดทางสู้แล้วฮะ ลึก พูดคำเดียวว่าเล็ก เราจะเข้าแคมป์ในนี้ แล้วก็นอน จนกว่ามันจะเช้า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบาย